ให้คุณเปลี่ยนมาใช้
เรา
Cal S ให้ลองทานให้ลองดื่ม Cal S คุณชงจากที่บ้านไปแล้วก็จิบเป็น
คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าหุ่นไม่ดีจริงใส่ชุดหนังคือพังนะกายเรา
ให้คุณเปลี่ยนมาใช้ Cal S ให้ลองทานให้ลองดื่ม Cal S ได้ทั้งวันนะคะตัวนี้เนี่ย1แก้วที่คุณเห็นเนี่ย25 แคลเท่านั้น
มาเรื่องหุ่นคือพออายุ30ขึ้นอ่ะตั้งแต่29เริ่มมีอาการแล้วเริ่มมีเชื้อแล้วว่า
อ่ะ
กินจากเมื่อก่อนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
มันเผาผลาญดี
ตอนนี้ ตอนนี้กลายเป็นว่าแบบแค่เหมือนกับหายใจเอากลิ่นอาหารเข้าไปคืออ้วนแล้ว
ก็อ้วนแล้ว ก็อ้วนแล้ว
มันอ้วนแบบมันอ้วนง่ายมากจนกระทั่งแบบทุกวันนี้แยก็แบบว่าเริ่มจากการไปดูดไขมันก่อน
อ่ะ
ดูดไขมันเสร็จ
แต่คุณดูดไขมันมันก็ได้เฉพาะส่วนมันไม่ได้ทั้งตัวนะ
ถูก มันเป็นอย่างนั้นคือแต่ตอนแรกอ่ะ
สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่คือเราจะคาดหวังไว้ว่าการดูดไขมันจะทำให้เราผอมเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คิดอย่างนั้นหลายๆคนก็คิดแบบนั้นซึ่งตอนไปดูดเราก็คิดอย่างนั้นว่าโอเคแขนฉันไปขาฉันไป
อืม อืม แล้วเป็นไง
สรุปพอเวลาผ่านไปเรายังไม่ปรับพฤติกรรมการกินหรือยังไม่ได้มีวิธีการลดน้ำหนักคุมน้ำหนักอื่นๆเข้ามาเนี่ยมันก็แบบเหมือนกับกลับมาเท่าเดิมและมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เราก็ต้องหาตัวช่วยอย่างอื่นอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆและที่บอกแย้งแต่ต้นว่าแย้
อืม อืม
ถ้าแย้ยิ่งมีลูกแล้วนะแย้จะยิ่งรู้สึกเลยว่ามันเสื่อมลง
อืม
แล้วก่อนหน้านี้คือแค่อดข้าวมื้อนึงนะ
อืมผอมเลย
ก็คือแบบว่าโอ๊ยไหปลาร้าขึ้นแบบโอ๊
ไหปลาร้าคืนหน้าท้องแบนรับแบบบุ๋มเข้าไป
ยไหปลาร้าเลย โอ้แบนราบเลยอันนี้คืออดข้าวแค่มื้อเดียวแต่ทุกวันนี้อดข้าวมื้อเดียวไม่ได้ช่วยแล้ว
อืม อืม
ตั้งแต่มีลูกเนี่ยคือน้ำหนักลงยากมากแม้แต่แค่แบบอดข้าวมื้อหนึ่งสองมื้อก็ไม่ลง
เออ
แล้วพอมันทำไม่ได้เราก็รู้สึกแบบ เบื่อ
อืม
แล้วก็อยากกินเหมือนเดิมคือเป็นคนที่ชอบทานกาแฟชอบทานโกโก้
อืม เออน้ำชงน้ำชงอย่างงี้
คือ เป็นคนชอบทานน้ำชงเพราะอย่าลืมว่าเราอะตื่นมาทำงานตั้งแต่แบบ6 โมงเช้า
ใช้พลังงานเยอะมาก
ใช้พลังงานได้มากแล้วก็เลิกงานอีกทีคือ4 ทุ่ม
อือหือ
ทีนี้ถ้าจะให้เราอดเลยอะบอกตรงนี้เลยว่า
อืม
ทำไม่ได้แล้วไม่ทำด้วยพอเรารู้แล้วว่ามันทำไม่ได้ เราก็ต้องหาตัวช่วย
หาตัวช่วยจริงถ้าอายุไม่เท่าเราก็ไม่เข้าใจหรอกเออ
ไม่เข้าใจทีนี้วันนี้ตัวช่วยที่บอกคือสำหรับใครที่ชอบทานน้ำชงเหมือนแพทใครที่คนติดกาแฟแล้วกินกาแฟดำไม่เป็นเหมือนแพทวันนี้แพทมีตัวช่วยซึ่งอันนี้แพทต้องยอมรับจริงๆว่ามัน
อืม
work มากแล้วมันก็ได้ผลจริงๆ สำหรับอย่างที่ตัวเองอย่างที่บอกคือไม่เคยเชื่อเรื่องว่ามันจะช่วยเราได้แต่วันนี้ มันช่วยได้
เออ
มันช่วยได้มันทำให้เราแบบ ใช้ชีวิตในทั้งวันอะใช้ชีวิตได้แบบว่า happy มีความสุขแล้วก็ยังได้กินน้ำชงที่ตัวเองชอบแล้วก็คือน้ำชงที่กินน่ะสุดท้ายแล้วเวลาเราไปกินอย่างที่แบบเต็มสตรีมก่อนหน้านี้
อืม
ก็100 แคล120 แคล
เกินร้อยอยู่แล้วไอ้พวกชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยแบบ300-400เออ
200 แคล ซึ่งวันนี้เราก็จะงดตรงนั้นแล้วมากินอะไรที่มันแค่40
อืม
แคลดีกว่า
เฮ้ยคือวันหนึ่งอะวันหนึ่งร่างกายต้องการพลังงานประมาณ2,000กิโลแคลอรี่ใช่ป่ะคือหายไปแล้ว400
อืม ถูกต้อง
กลายเป็น อาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แบบเหลือแค่ประมาณ25กิโลแคล
ถูกต้องแล้วตัวนี้เนี่ยเขาออกมาก่อนก็คือเป็นกาแฟซึ่งตัวนี้เนี่ยมันแค่20กว่าแคล25แคล
25 แคลแยกินแล้วคือดีมาก
เท่านั้น ใช่อะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเวลาชงเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้
เออ นี่
อันนี้ก็คือหลังจากที่ชงแล้วทานได้ทั้งวันนะคะตัวนี้เนี่ย1แก้วที่คุณเห็นเนี่ย25แคลเท่านั้นแล้วก็ถือดูดไปเลยทั้งวัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ Cal S ที่เป็นโกโก้ซึ่งแพทเคยเจอนะว่าบางคนเขาไม่กินกาแฟจริงๆเราก็เลยออกตัวโกโก้มาให้ซึ่งโกโก้เนี่ย40แคลเท่านั้นเอง
โกโก้ เอ๊ะ 40 แคลคือน้อยมาก
น้อยมาก
เพราะปกติต้องบอกเลยนะว่าโกโก้เนี่ยมันมีความธรรมชาติคือมันขม
ใช่
แต่ว่าคนเรานำมาใส่น้ำตาลจนหวานแล้วเข้าใจปะกว่าจะใส่น้ำตาลให้มันกลบความขมกว่าจะใส่ให้มันเกิดความหวานโอ้โหต้องใส่เท่าไหร่
ถูก ครีมเทียมครีมอะไรต่างๆนานาแต่อันเนี้ย40แคลชงออกมาแล้วหน้าตาของคุณโกโก้เขาจะเป็นอย่างนี้
สารพัด เจมจอนอร่อย
ซึ่ง ถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ ติดกาแฟติดโกโก้
เออ อย่าติดน้ำชงทั้งหลาย
ติดน้ำชงแล้วก็คือชีวิตจะไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ได้ทานน้ำชง
<laughs> ชีวิตไปต่อไม่ได้มันเหมือนเป็นนิสัยแล้วจริงๆเออ
ไปต่อไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมันก็จะสามารถดูแลเรื่องน้ำหนักเราได้เรายังสามารถกินน้ำชงได้ในประมาณแค่25แคลในประมาณแค่40แคลเท่านั้นตัวนี้หลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยอย่างเราสองคนอย่างทานไปแล้วหนึ่งมันจะช่วยทำให้เราอิ่มนานขึ้น
ค่ะ อืม อืม อย่า
อาการหิวอาการกินจุกจิกเราดีขึ้นจากข้าวที่แบบว่าเติมแล้วเติมอีกก็จะไม่เติมละ
เออ
จากประมาณ1จานเต็มๆเนี่ยก็จะเริ่มลดลงบางคนก็อาจจะลดลงแบบว่าจาก2จานเหลือจานหนึ่งพอทานไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็จะลดลงแล้วก็อิ่มเร็วขึ้นแล้วก็อยู่ท้องนานขึ้น
ฮะ คือจะบอกว่าหลายคนอาจจะฟังแล้วว่าเฮ้ยมีสารเคมีใดๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกเลยว่าสารสกัดเขาว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสารสกัดธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะอย่างเช่นไอตัวที่ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นเนี่ยก็คือพวกกระบองเพชรอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่หิวไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไฟเบอร์ไฟเบอร์นี่สำคัญมากนอกจากทำให้แบบว่าไปฟูในท้องอ่ะอิ่มท้องปุ๊บเนี่ยทำให้เราคลี่คล่องด้วย
มีหรือเปล่า อ่ะถูก ถูก
อันนี้ดีงามมากเพราะบางคนคลี่ไม่ออกอะไรก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แบบว่าท้องบวมได้
ถูก ถูกต้องก็คือ
อืม
หลายๆคนที่มีพุงก็อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้
ไม่ได้คลี่
ใช่
<laughs> ไม่ได้คลี่จริงๆแล้วการที่ไม่ได้คลี่ไม่ได้จบแค่ว่ามีพุงป่องนะจ๊ะ
ไม่ได้ที่ ค่ะ ทำไมจ๊ะ
คือมันมีของเสียในร่างกายร่างกายก็จะดูดซึมน้ำที่อยู่ในคลี่ของเราทำให้ผิวพรรณเราพังจ้าเป็นจงเป็นสิวมากมายสารพัดที่แบบว่าลูกนอนอยู่นู่น
ถูกต้อง อันเนี้ย ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสำหรับใครที่แบบตอนเนี้ยมีแบบความ อวบความรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบลด
เออ
น้ำชงไม่ได้โดยเฉพาะสาวออฟฟิศนะพูดตรงๆที่ตื่นมาตอนเช้าก่อนเข้าออฟฟิศต้องหิ้วน้ำชงจากหน้าบริษัท
อืม ค่ะ เออ ติดอะ
แล้วก็เข้าไปวางไว้ที่หน้าคอมแล้วก็ดู
ต่อให้ดูดทั้งวันก็เถอะมันก็คือแคลอรี่ทั้งนั้นคือเข้าไปในร่างกายเรา
ถูกต้องให้คุณเปลี่ยนมาใช้ Cal S ให้ลองทานให้ลองดื่ม Cal S
อืม
เปลี่ยนโดยที่คุณไม่ต้องแวะซื้อแล้วนะคุณชงจากที่บ้านไปใส่กระติกไปแล้วเติมน้ำแข็งแล้วก็วางไว้แล้วก็จิบเป็น
อย่า คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าหุ่นไม่ดีจริงใส่ชุดหนังคือพังนะกายเรา
ให้คุณเปลี่ยนมาใช้ Cal S ให้ลองทานให้ลองดื่ม Cal S ได้ทั้งวันนะคะตัวนี้เนี่ย1แก้วที่คุณเห็นเนี่ย25แคลเท่านั้นแล้วก็ถือดูดไปเลยทั้งวัน